4 วิธีทำให้แฟนเก่ากลับมาขอคืนดีคุณอีกครั้ง ข้อ 1 ทำตัวเองให้สวยสะพรั่ง คุณต้องหันกลับมาดูแลตัวเองนะคะ ให้สวยมากยิ่งขึ้น โดยที่คุณต้องดูแลผิวพรรณของคุณ ผมของคุณ หน้าของคุณ หุ่นของคุณ การแต่งตัวของคุณเนี่ยให้สวยสะพรั่งมากขึ้นกว่าเดิม มากกว่าตอนที่คุณอยู่กับแฟนเก่านะคะ เมื่อแฟนเก่าคุณเนี่ยเขาแอบมาส่องคุณหรือว่าเขาแอบมาส่องคุณหรือว่าเขาเจอคุณโดยบังเอิญที่ไหนก็ตามเนี่ยให้เขาคิดว่าอุ้ยทำไมเธอถึงสวยขึ้นนะทำไมคุณถึงดูดีสวยขึ้นมากกว่าตอนที่อยู่กับเขาเป็นแฟนและนั่นแหละจะทำให้เขาเนี่ยเสียดายที่ทิ้งคุณไปและอยากกลับมา return ขอคืนดีกับคุณนั่นเองค่ะ ข้อ 2 ลบลืมความเศร้าเสียใจไปให้หมด คุณต้องวางตัวเองนะคะ เป็นผู้หญิงคนใหม่ที่ไม่เศร้าอีกต่อไปแล้ว ไม่ผิดหวังไม่อกหักเสียใจอีกต่อไปแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าในใจคุณเนี่ยจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยยังขมขื่นอยู่ยังเจ็บอยู่แต่คุณเนี่ยต้องทำตัวเองให้แบบว่าร่าเริงแจ่มใสโดยการที่คุณเนี่ยอาจจะนัดเจอเพื่อนนะคะ ไปเที่ยวกับเพื่อน ไป hang out กับเพื่อน ไปเที่ยวสถานที่ใหม่ๆกับเพื่อนนะคะ ซึ่งนี่แหละคุณจะกลายเป็นผู้หญิงที่มีความสุขเป็นผู้หญิงที่มีออร่าเป็นผู้หญิงที่เหมือนกับว่าอุ๊ย เขาอาจจะคิดว่าทำไม แฟนเก่าฉันเนี่ยไม่เสียใจเลยนะที่แบบว่าฉันทิ้งไป และนี่แหละยิ่งจะทำให้เขาเนี่ยแบบว่ารู้สึกผิดนะคะที่ทิ้งคุณไป ดังนั้นแล้วจงมีความสุขอยู่เสมอนะจ๊ะสาวๆ ข้อ 3 อัปเดตทางโซเชียลว่าคุณมีความสุขสบายดี การที่เราเนี่ยเลิกกับแฟนเก่าไปแล้วนะคะ คุณเข้าใจว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะบล็อกแฟนเก่าไปเลยแต่ทำยังไงเนี่ยที่คุณยังแบบว่ายังมีความรู้สึกดีๆกับเขาอยู่ แล้วเขาก็เป็นคนเดียวคุณอยู่คุณอยากให้เขาเนี่ยกลับมา return หรือว่าขอคืนดีกับคุณนั่นเอง คุณต้องอัปเดตโซเชียลว่าคุณมีความสุขสบายดีโดย เวลาที่คุณเนี่ยไปไหนมาไหนก็ตามนะคะ กับเพื่อนคุณกับครอบครัวคุณหรือไปคนเดียวก็ตามให้คุณเนี่ยอัปเดตว่าคุณเนี่ยมีความสุขมากๆ คุณไปดื่มกาแฟกับเพื่อน ไปกินข้าวกับเพื่อน ไปเที่ยวกับเพื่อนแบบเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใส ซึ่งเขาก็อาจอยากจะสอดรู้สอดเห็นเรื่องของคุณแหละไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเขาหรือเขานะคะ แอบมาส่องดู Facebook ดู Instagram ดูอะไรก็ตามของคุณนะคะ แล้วเขาเห็นคุณเนี่ยสวยขึ้นมีความสุขขึ้น เขายิ่งอยากกลับมา return ขอคืนดีกับคุณนั่นเองค่ะ ข้อ 4 ปรับปรุงนิสัยใหม่ให้ดีขึ้น ถ้าหากว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณมีนิสัยที่ไม่ค่อยจะดีนักนะคะ โดยเฉพาะช่วงที่คุณเนี่ยอยู่กับแฟนเก่าคุณ คุณอาจจะมีนิสัยที่แบบขี้เหวี่ยงขี้วีน เอาแต่ใจตัวเองโกรธง่าย เป็นคนที่ขี้หึงนะคะ และสาเหตุนี้ทำให้คุณกับแฟนคุณเนี่ยทะเลาะกันอยู่บ่อยๆ และเป็นสาเหตุทำให้เลิกกัน คุณต้องปรับเปลี่ยนนิสัยใหม่หมดเลยนะคะ ซึ่งคุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่าอารมณ์เย็นขึ้น มีเหตุผลมากขึ้น เป็นคนที่ มองโลกในแง่ดีมากยิ่งขึ้นมีความสุขมีพลังงานบวกมากขึ้นเป็นคนที่คิดบวกอะไรแบบนี้เมื่อแฟนเก่าคุณเขามองกลับมาเขาเห็นคุณเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยเป็นคนที่แบบว่า น่ารักเป็นคนที่น่าเอ็นดูเป็นคนที่ใจเย็นเป็นคนที่มีเหตุผลเนี่ยเขาจะอยากกลับมาขอ return ขอคืนดีคุณนั่นเองนะคะและนี่ก็คือนะคะ4วิธีทำให้แฟนเก่ากลับมาขอคืนดีกลับมาขอ return กับคุณซึ่ง เหตุผลสาเหตุของการเลิกกันมันไม่ได้รุนแรงอะไรคุณยังรักแฟนเก่าอยู่แล้วเขาเนี่ยก็ยังรักคุณอยู่การเลิกลากันอาจจะเป็นเพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบหรือว่านิสัยเสียอะไรก็ตามของคุณนะคะ วิธีนี้สามารถช่วยให้แฟนเก่าเนี่ยกลับมาขอคืนดีคุณได้ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะสาวๆด้วยรักจากครูนุชค่ะ